ครับพี่น้องวันนี้ผมก็สิพามาตัดไต่กิ่งมอนนะครับ พี่น้อง เพื่อที่จะนำไปชำอ่าตัวนี้เป็นมอนของไอ เชียงใหม่ เป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับผม นี่ผมจะตัดกิ่งของ หม่อนเชียงใหม่นะครับ เราตัดเอาที่ที่มีตาเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะนำไปชำแล้วก็แช่น้ำยานะครับผมผมมีสูตรในการ แช่น้ำยานะครับ นี่ตัดเลยนะครับ ครับเราตัดเสร็จแล้วก็ได้หนึ่งกิ่งแล้วนะครับผมเลือกเอากิ่งไหนที่มีตาก็ออกแล้วครับไม่จำเป็นต้องแก่ต้องอ่อน ครับ นี่ครับ อันนี้กิ่งแตกก็ชำได้ครับให้แต่เขามีตามีตาอย่างนี้ครับนี่ ครับ เดี๋ยวตัดเลยครับ นี่ครับเราตัดออกมาแล้วนะครับผม อ่า นี่ครับตัวนี้เขาก็มีตาครับ ถ้าเขามีตาเขาก็ออกรากได้แล้วครับผม อันนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่ครับผมเราเก็บใบออกไปหมดแล้วนะครับผม ก็ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องโอ้ลืมทักทายเลยพี่พี่น้องครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเจ้าของสวนพอเพียงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชำเกี่ยวกับหม่อนนะครับผม มันมีหม่อนหลายสายพันธุ์นะครับแต่ตัวนี้ของผมเป็นหม่อนสายพันธุ์ เชียงใหม่นะครับ งั้นไปกันเลยครับผม ครับ หลังจากที่เราได้กิ่งหม่อนแล้วนะครับผม เราก็ ยังไม่ตัดนะครับเราต้อง มีวิธีในการแช่น้ำยานะครับผมเพื่อที่จะแช่ท่อนพันธุ์หม่อนนะครับ อันดับแรกผมจะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม แล้วก็ กะปินะครับ เพื่อจะมาแช่เป็นน้ำยาเร่งรากเป็นสูตรพิเศษเลยนะครับผม สำหรับในการแช่น้ำยาเร่งรากกับหม่อนถูกกันมากเลยครับ เราก็เปิดนะครับ เราเปิดฝากะปิกะปิเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ตักเอาสักเพราะน้ำของเราไม่เยอะครับผม ยิ่งใส่เยอะยิ่งรากออกเยอะครับผมนี่ครับ แต่น้ำมันน้อยเราก็ใส่แค่นี้เราก็ตีตี ตีตีเลยนะครับผมตีเพื่อที่คนๆเพื่อให้มันแตกออกเลยครับ ไม่ทันใจครับเอามือเลยครับ แช่ไว้สักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำไปชำเลยครับ หรือบางคนก็บางท่านก็สามารถตอนได้นะครับ แล้วก็ก็ใส่น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ที่เราเปิดไว้ครับผม เราก็เทเลยครับ นะครับผมเอาไป ผมใส่ไปเกือบหมดเลยครับเพื่อ รากแตกเยอะครับผม ยิ่งใส่เยอะยิ่งแตกดีครับ นี่เราก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับผม อ่าพอได้แล้วนะครับผม พอได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ เก็บอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผม นี่เก็บกะปิไว้ก่อน คนเดียวนี่ลำบากมากเลยครับผมไม่มีอุปกรณ์ เราก็ตัดท่อนหม่อนให้ได้สักคืบหนึ่งก็ได้ครับผม คืบหนึ่ง หรือคืบครึ่งก็ได้นะครับผมพี่น้องแล้วแต่ ถ้าท่านไม่มีท่อนเยอะก็ตัด ครับ ตัดเลยครับแล้วก็แช่อย่างนี้เลยพี่น้องแช่เลยครับผม แช่ แช่สัก สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้ น้ำยาโอ้ยไม่ใช่น้ำยาครับ เพื่อที่จะให้ยาเร่งรากของเราอย่างเช่นที่เราทำให้ดูนะครับผมกะปิ กะปิกับเครื่องดื่มชูชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม ครับ แล้วก็แช่เลยครับ อันนี้ ยังได้อยู่นะครับผมนี่ตัวนี้ยังได้อยู่นะครับก็เพราะว่าเขามีตาครับ นี่ครับ หลังจากที่เรารอ ที่เรารอไอ้แช่ ท่อนหม่อนเสร็จนะครับผมแล้วผมจะไป เตรียมถุงเพาะชำไว้นะครับผมสักยี่สิบนาทีแล้วเราก็นำมาชำนะครับ ครับนั่นครับที่เพาะชำของเราครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเตรียมถุงเพาะชำนะครับผม นี่ครับผมที่ดินที่เราหมักไว้นะครับผมเป็นพวกแกบแกบดิบแกบแกบขาวแกบดำครับผม เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวผมเตรียมถุงก่อน ครับหลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเราก็เตรียม เตรียมนำท่อนพันธุ์ที่เราแช่ไว้ประมาณ ได้ถึงสักยี่สิบนาทีแล้วครับผม ก็นำออกจากครุแล้วก็นำมาชำตรงนี้นะครับพี่น้อง ก็นี่ครับพี่น้องดูเลยครับ อย่างนี้เลยครับพี่น้อง เสียบลงตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ของตัดไว้ห้าต้นนะครับห้าโอ้ยหกโอ้ยยังไม่พอครับ นี่ครับ ห้าพอดีเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับง่ายไหมครับพี่น้อง ดูเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ เสียบท่อนพันหม่อน แล้วก็น้ำยาที่เราแช่ไว้ก็สามารถไปรดต้นไม้หรืออะไรก็ได้ครับผมฉีดพ่นทางใบ อันนี้ <coughs> พันหม่อนที่เราชำไว้ก่อนเมื่อ เมื่อเดือนได้เดือนครึ่งแล้วครับผม แตกใบแตกอะไรออกแล้วนะครับผม ก็สามารถนำไปเพาะหรือไปปลูกได้แล้วนะครับผม อันนี้คือ นี่ครับผมเป็นของ หม่อนเชียงใหม่นะครับผม ของเชียงใหม่นะครับ ลูกดกไหมครับ อันนี้สามารถนำนำมารับประทานได้แล้วนะครับผม แต่ตัวนี้ก็ต้องรออีกตัวนี้รออีกประมาณสัก เดือนครึ่งก็น่าจะได้เท่าๆกันแล้วครับนี่ได้เท่านี้แล้วครับ วันนี้ผม เจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับก็ขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับผมดูพี่น้อง ลูกใหญ่ไหมครับผมหม่อน ของเชียงใหม่ วิธีการทำก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมพี่น้อง วันนี้ผม เจ้าของสวนพอเพียงบนแผ่นแผ่นดินพ่อก็ขอลาเพียงแค่นี้ และก็ขอฝากติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ขอสวัสดีครับผม น้องชิมด้วยกันนะครับ หวานมากนะครับ ดูครับพี่น้อง พี่น้องดูครับ ลูกใหญ่ลูกดกด้วยครับอันนี้จะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วครับผมอันนี้เป็นกิ่งกิ่งตอนนะครับตัวนี้ไม่ได้ชำ เพราะว่าเราจะ เน้นที่ ให้ลำต้นยาวครับตัวนี้ กิ่งชำถ้าเรานำไปปลูกนี่ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้ากิ่งชำแบบนี้ ถ้าเขาได้ลงหลุมแล้วก็ทำหลุมกว้างๆครับผมก็โตเร็ววันนี้ก็ไปแล้วครับผม